สวัสดีครับพบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้พาหนูใบเตยมาอาบน้ำนะครับผม อ้าวมาเจออะไรล่ะทีนี้พี่น้องครับ เจอวัวครับผม กลัวไหมหนูใบเตยไม่กลัวแล้ว สู้ครับผมตัวใหญ่กว่าครับ หาดทรายขาวนะครับผม อ้าวอยู่คนละฝั่งนะครับผม หนูใบเตยกับวัวนะครับผม เปลี่ยนที่อาบน้ำใหม่นะครับผมหนูใบเตยนะครับผม บรรยากาศทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะครับผม ไปแล้วหนูใบเตยลงน้ำแล้ว อ้าววัวหนีนะครับผม วัวหนีแล้ว โอ้ดื่มน้ำนะครับผม น้ำตรงนี้ลึกนะครับผม ตัวม ท่วมหัวน้องพีไหม โอ้ยน้ำลึก ถึงไหม ระวังน้ำลึกนะ
เวลาเมื่อกี้ลายชาหมา
เหรอ ตัวม หายมิดเลยหนูใบเตยนะครับผม หายมิดเลยหนูใบเตย อาบน้ำหน่อยนะครับผมเพื่อคลายร้อนนะครับผม ร้อนไหมน้องพี
โอ
อู
้
้
ขึ้นหนูไม่เตยพาพัดอะไร
คลื่นแรงนะครับผม โอ้ เหมือนคลื่นทะเลเลยหนูใบเตยนอนครั้งเดียวนะครับผม
เวลาหนูไม่เตยนอ้นทางเดียว
โอ
อะไรเดินอะไรเดินนี่เลย
เออ หนูใบเตยนอนครั้งเดียวน้ำกระจายเลย
หอยมันดีบุญ หอยหอยมีแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยปลา
เออหอยอะไรยะ
ฮะ หอยแครง
<laughs> ดาม่วงมาตา เต้าตี <laughs> ตัว โอ้โหนอนครั้งเดียวนะครับผมคลื่น เหมือนน้ำทะเลเลยนะครับผม
มันดำดินเล็ก้
โอ เหมือนน้ำทะเลเลยหนูใบเตยนอนครั้งเดียวนะครับผม
มีสาหร่ายปลาชอบกินมากค่ะ
โอ้สาลายปลาชอบกิน
นี่อันนี้
ไหนหอยอะไรครับ
นี่ค่ะ
โอ้ลายหอยนะครับน้องพีนะครับผม โอ้ทำไมภาพมัวเนาะ เย็นสบายหนูใบเตยเย็นสบาย
มีปลาตัวนี้ สามอันนะ
ตูน้ำกระจายเลยหนูใบเตยนะครับผม
ขึ้นนะ
โอ้เหมือนคลื่นทะเลเลย โอ้
ปลานี่หอย
อะไรจะตัว หนักขนาดนั้นหนูใบเตย
หอยตามเป็นก้อนหิน
โอ้เล่นจนน้ำกระจายเลยครับผมเหมือนคลื่นทะเลเลยหนูใบเตยนะครับผม โอ้ ดูดูท่านางกินน้ำนะครับผม โอ้ท่าอะไรหนูใบเตย ท่าอะไรเนาะท่านางกินน้ำนะครับผม ไปเล่นน้ำลึกไหมหนูใบเตย มีตะข่ายไหมนี่ มีตะข่ายไหมนี่ เอาเอา เอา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  ปี โอ้ เอาเอาเอาท่าอะไรหนูใบเตยเอา
นี่ได้สามมาเลย
ครับได้สามเลยอุ้ย
ฮะ โหยังไม่ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้คลื่นใหญ่เลยนะครับผม น้ำโตตึเจรเลย ไปน้ำลึกเลยหนูใบเตย ไปเลยน้ำลึกเลยลูก
ตายเลย
ข้ามไปฝั่งนั้นนะลอยน้ำเป็นไหมหนูใบเตย ลองดูหนูใบเตยว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าข้ามไปฝั่งนั้นเลย
ป้าไม่ทำอะไรปลา
เอาลองดูให้หนูใบเตยฝึกลอยน้ำลอยน้ำเป็นหรือเปล่าหนูใบเตย ลอยน้ำเป็นหรือเปล่าหนูใบเตย ไปแล้วนะครับผม พี่ควานพาหนูใบเตยไปแล้วนะครับผม ลอยน้ำเป็นหรือเปล่าช้างอ้วน ท้องป่องนะครับผม อ้วนทุนเลยหนูใบเตย ตอนนี้ยังไม่ลอยนะครับผม ยังเดินอยู่นะครับผม โอ้ยน้ำไม่ลึกพอจะให้หนูใบเตยลอยแล้วนะครับผม <laughs> ยิ่งเดินยิ่ง
เดินไปยิ่งตื้น
ตื้นนะครับผมยิ่งเดินยิ่งตื้นนะครับผม ข้ามไปเลยข้ามไปฝั่งสุรินทร์เลยหนูใบเตย ไปแล้วนะครับหนูใบเตยนะครับผม พี่ควานพาหนูใบเตยข้ามไปแล้วนะครับผมว่าจะให้น้องลอยน้ำสักหน่อยนะครับผม น้ำตื้นนะครับลอยไม่ได้นะครับผม น้ำตื้นลอยไม่ได้เลยครับผม
เวลา นายรู้ทำยังไงให้หนูใบเตยลอย หนูใบเตยต้องลดความอ้วนถึงจะลอยได้
<laughs> ลดความอ้วนป่ะ ปล่อยให้น้องเล่นก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ตะข่ายเยอะนะครับผม มีแต่ตะข่ายเลย
มันที่ป่าบอลเหรอ
เอาหนึ่งสองสามหนูใบเตยวิ่งเลย เนี่ยหนูใบเตยข้ามไปฝั่งสุรินทร์แล้วนะครับผม ฝั่งชุมพลบุรี เอาหนูใบเตยข้ามมาฝั่งสตึกแล้วฝั่งบุรีรัมย์
มาแข่งลอยน้ำกับ ฉันนะ
เดี๋ยวแข่งลอยน้ำอยู่อำเภอสตึกเลย
เร็ว มีเวลาดูนายลอยน้ำนะเดี๋ยวเก็บไว้
นะครับผม ประเพณี แข่งเรือนะครับผมถ้วยพระราชทานนะครับผมก็มี การ ลอยน้ำนะครับผม ช้างว่ายน้ำแข่งกันนะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์กับสุรินทร์นะครับผมก็มีประจำทุกปีนะครับผม
ลาดูนายว่ายน้ำแข่งกับใบเตยนะ มาดิมาดิ
โอ้น้ำกระจายเลย
นี่หนักแค่นี้
อืม กระจายเลยน้ำกระจายเลย อ่ะน้องพีไปกับพ่อนายเหรอ ไปกับน้าหรือไปกับพ่อนาย
ไปกับพ่อ
ไปเอาขึ้นเลย เอา ขึ้นขึ้นยังไงให้เท่ที่สุดเอา ขึ้นยังไงให้เท่ที่สุด ขึ้นงวงเลยขึ้นงวงเลย
เอาขึ้นมา
ขึ้นงวงเลยเอาไม่ขึ้นงวงเหรอ โอ้ ไม่ขึ้นงวงนะครับน้องน้องพีนะครับผม
อ่า
ยกขาสูงโอ้เก่งมากเลยหนูใบเตยนะครับผม ขึ้นไปแล้วอัดสองเลย อัดสองเลย หนูใบเตยจะทำอะไรครับโอ้เก็บรองเท้าให้พ่อควานนะครับผม ฟืบ ช้างแสนรู้นะครับผม โอ้เก็บรองเท้าให้พ่อควานนะครับผม ไปหนูใบเตยกลับบ้านกันนะครับผม อาบน้ำเสร็จแล้วกลับบ้านนะครับผม โอ้ หาดทรายขาวนะครับผมบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับผม ก็เชิญแวะมาเที่ยวเล่นกับหนูใบเตยได้นะครับผม อยู่ที่อำเภอสตึกนะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจช่องหนูใบเตยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ